คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ เป็นคลิปรีวิวความรู้สึกหลังดู Deadpool and Wolverine จบอย่างเดียว ใครที่ยังไม่ได้ดูสบายใจได้ครับ เพราะว่าคลิปนี้จะไม่มีการสปอยหรือพูดถึงเนื้อหาที่สำคัญสำคัญของหนังใดๆทั้งสิ้น ความรู้สึกหลังจากที่ผมดู Deadpool and Wolverine จบ ผมว่ามันค่อนข้างจะกลมกล่อมเลยทีเดียว มันมีทั้งความกวนทีน มีความมันในฉากต่อสู้หรือฉากแอคชั่นนะฮะ มีความตลกปกฮาแน่นอนแหละมันตลกปกฮาอยู่แล้วเพราะว่าเจ้า Deadpool เนี่ยมันก็แซะนั่นแซะนี่ซะเหลือเกินในตัวอย่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยแซะซะไม่มี แซะเข้าไปทั่วนะอะไรที่ขัดใจมันพูดหมดเลยเพื่อนๆก็ไปฟังไปดูเอา <laughs> ตรงนี้แล้วก็มีฉากที่ เสียใจสะเทือนใจฉากเศร้าใจฉากอารมณ์ก็มา ฉากเรียกน้ำตาก็มีผมก็เลยบอกว่ามันกลมกล่อมอ่ะมันค่อนข้างจะกลมกล่อมและที่สำคัญก็คือ fan service ก็มา เฮ้ยอันนี้ไม่ได้สปอยนะจากที่เพื่อนๆเห็นในตัวอย่างเลยตัวอย่างมันปล่อยออกมาเองเราจะได้เห็นเซเบอร์ทูธได้เห็นน้องลอร่าในจักรวาลโลแกนหรือ X23 ก็มาโผล่ด้วยและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ในหนังเรื่องนี้จากที่ตัวอย่างเขาปล่อยออกมาเนี่ยมันยังไม่หมดครับผมบอกแค่นี้ก็แล้วกันมันยังมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะในหนัง Deadpool and Wolverine ที่เพื่อนๆจะได้ดูจะได้เห็นกันนะครับผมการันตีได้เลยว่าแฟนๆยุค 2000 น่าจะว้าวกันน่าดูแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ใหญ่รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเทียบกับ Avengers Endgame และก็ No Way Home ที่เพิ่งผ่านมาที่แบบมีพีคๆกันใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เนี่ยอารมณ์แบบเนี้ยผมรู้สึกว่า Deadpool and Wolverine ยังไม่ถึง Endgame ไม่สิไม่อยากเทียบกับ Endgame เดี๋ยวตัดออกไปก็แล้วกัน Endgame เอาแค่ No Way Home ก็พอผมว่าความรู้สึกมันยังไม่ถึง No Way Home ครับแต่ก็เกือบเฉียด ส่วนตัวนะส่วนตัวผมนะผมว่าความรู้สึกมันยังไม่พีคขนาดนั้นแต่ในส่วนที่ตัวหนังยัดเข้ามาเซอร์ไพรส์หรืออะไรก็ตามที่เราจะได้เห็นฉากต่อสู้ก็ดีฉากแอคชั่นก็ดีหรือแม้กระทั่งวูล์ฟเวอรีนที่ Deadpool ไปนำเข้ามาในหนังเรื่องนี้ตรงเนี้ยผมว่ามันก็ fan service แล้วก็ว้าวมากแล้วนะนี่ยังไม่นับรวมถึงจักรวาลต่อไปของมาเวลที่จะดำเนินต่อไปด้วยก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรครับและที่ไอ้เจ้า Deadpool มันพูดในตัวอย่างใช่ไหมว่ามันคือศาสดามาเวลข้าคือไอ้มาเวล Jesus อะไรของมันอ่ะมันก็อาจจะจริงฮะอาจจะเป็นไปได้ตรงนี้มันก็อยู่ที่ตัวหนังด้วยแล้วก็อยู่ที่แฟนคลับด้วยอยู่ที่รายได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่จะทำให้ Deadpool เนี่ยเป็นผู้กอบกู้จักรวาลมาเวลได้จริงๆจะทำได้ไหมตรงนี้ก็อยู่ที่หลายปัจจัยครับตรงนี้ผมมองนะแต่โดยรวมๆผมมองว่าเป็นหนังที่คุ้มค่าตั๋วและก็ควรค่าแก่การดูอีกเรื่องหนึ่งเลย เอางี้ไอ้หนังทุกเรื่องของมาเวลที่ผ่านมาจักรวาลล่าสุดอะไอ้ phase ล่าสุดเนี่ยกับ Deadpool เรื่องนี้เรื่องเดียว Deadpool ถล่มหมด ถล่มหมดเลย <laughs> ไม่เหลือคือดีสุดเอางี้ก็แล้วกันไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเผลอหลุด spoil ส่วนฉาก end credit ถามว่ามีไหมมีฮะเพื่อนๆเพื่อนๆรอดูได้เลยจะมีฉากหนึ่ง ฉากหนึ่งบอกแค่นี้ก็แล้วกันเพราะว่าผมก็นั่งดูจนจบอะนั่งดูจนเขามาไล่จนโรงหนังเปิดไฟไล่นะและผมกล้าพูดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหนัง Deadpool เรื่องนี้หลังจากที่หนังมันจบเดี๋ยวผมว่าวงการของเล่นน่าจะถล่มทลายว่ะ อันนี้กล้าการันตีเลยเพราะว่า อย่างที่บอกอะไปดูเองนะก็แล้วกันนะครับแต่วงการของเล่นเนี่ยน่าจะเดือด ก็แง่แล้วก็เนี่ยดูตัวหลักๆ Deadpool Wolverine เนี่ยก็ถล่มทลายแล้วไอ้พวกโมเดล figure เนี่ยผมบอกเลยว่าเอาเรื่องและผมไปดูโรงเมเจอร์ฮะเพื่อนๆแล้วโอ้โหเขาทำดีมากฮะไอ้ถังป๊อปคอร์นอะแล้วก็แก้วน้ำใช่ปะมันจะมีแก้วน้ำ Deadpool แก้วน้ำวูล์ฟเวอรีนแล้วก็มี figure ด้วยนะน่ารักมากแล้วก็จะมีถังป๊อปคอร์นนะฮะมีหัว Deadpool กับหัววูล์ฟเวอรีนเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูโอ้โหทำถึงมากแล้วก็ไม่ใช่แบบพลาสติกกะโหลกกะลาในแก้วน้ำนะมันจะเป็นพลาสติก2ชั้นผมไปจับดูแล้วและข้างนอกนะก็จะเป็นยางแบบพรีเมียมมากเขาขายแยกชิ้นนะเพื่อนๆอยู่โรงเมเจอร์นะโรงเมเจอร์ขอย้ำนิดนึงสปอนเซอร์ต้องเข้ากูแล้ว <laughs> เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังตื่นเต้นไงก่อนจะดูหนังผมไปเห็นเฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอวะทำถึงมาก ก็จะขายแยกเป็นเซตนะฮะถ้าเพื่อนๆจะซื้อแก้วเนี่ยก็ชุดละ400 Deadpool 400 Wolverine 400แล้วก็จะได้ป๊อปคอร์นด้วยส่วนถ้าเพื่อนๆจะซื้อเป็นถังหรือเป็นหัวเนี่ยหัววูล์ฟเวอรีนเนี่ยโอ้ยหัววูล์ฟเวอรีนโคตรคุ้มงานโคตรดีมันจะเป็นพลาสติกนะเพื่อนๆแล้วเอาไว้ใส่ป๊อปคอร์นได้หัวจะได้น้ำด้วยแต่ว่าไม่ใช่แก้วพวกนี้นะจะเป็นแก้วอีกแก้วหนึ่งแก้วพลาสติกธรรมดานะฮะหัวละ500แก้วเนี่ยแก้วละ400ส่วนหัวเนี่ยหัวละ500ไม่ได้ขายรวมนะขายแยกเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ที่โรงเมเจอร์นะฮะเดี๋ยวโฆษณาให้เขานิดนึงเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยมีไม่เยอะนะเพื่อนๆของมีไม่เยอะเห็นพนักงานบอกว่าเอามาแค่ชุดละ30เองอย่างละ30ผมว่าวันสองวันก็น่าจะหมดมั้งเผลอๆวันนี้ก็เลิกงานก็น่าจะหมดแล้วแหละแล้วถามมันน้องเศกได้จัดมาสักอันไหมล่ะฮะโอ้โหพี่ไม่มีตังค์เลย <laughs> ไม่ได้จัดอะไปดูหนังอย่างเดียวอะเนาะอย่างที่ผมบอกราคานะฮะก็ ถ้าใครที่ชอบก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าก็เราก็ดูๆเฉยๆแต่ว่าของดีไงแล้วก็เลยมาบอกมาเล่าสู่กันฟังแก้วในชุดละ400ได้ป๊อปคอร์นด้วยส่วนหัวก็เป็นถังใส่ป๊อปคอร์นไปในตัวแล้วก็จะได้น้ำด้วยชุดละ500นะฮะราคาต่างกัน100เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เชิญที่โรงเมเจอร์ได้นะฮะแต่รีบๆหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าบางสาขามันก็ไม่เข้า ก็อย่างที่ผมบอกครับเพื่อนๆถือว่าคุ้มสมการรอคอยเลยสำหรับหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine เป็นหนังที่คุ้มค่าตั๋วสุดๆอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ในปีนี้นะในจักรวาลมาเวลหนังของมาเวลอย่างที่บอกครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวความรู้สึกหลังดูอย่างเดียวส่วนคลิป spoil ฉากต่างๆฉากที่ชอบที่ผมจะยกมาคุยกันมาฝอยกันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปต่อไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวตรงนี้ให้เกียรติหนังเขานิดนึงเพราะว่ามาเวลเนี่ยเขาก็เจ็บมาเยอะก็หวังเหมือนกันว่า Deadpool เนี่ยจะมากอบกู้ให้จริงๆนะหวังเหมือนกันนะครับก็เอาใจช่วยอยู่เดี๋ยวตรงนี้ให้หนังเขาทำงานไปก่อนสักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวบวก spoil อีกคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาคุยฉากแบบเดือดๆในคลิปนั้นกันเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะการที่เวดวิลสันหรือ Deadpool จะมากอบกู้มาเวลหรือจะมากอบกู้จักรวาลเขาที่กำลังจะตายลงในเนื้อเรื่องเนื้อราวใน Deadpool 3เนี่ยตรงเนี้ยมันก็เอาความจริงของโลกความเป็นจริงมาพูดมาแซะด้วยแล้วก็เอาเรื่องราวในหนังที่กำลังเป็นอยู่ที่กำลังตกต่ำเนี่ยมาแซะด้วย มันเหมือนกับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวอะไรแบบเนี้ยแต่มันจะยิงถูกไหมมันจะยิงโดนนกไหมนั่นก็อีกเรื่องนึงอยู่ที่เม็ดเงินล้วนๆอยู่ที่รายได้อยู่ที่แฟนคลับจะ happy ไหมจะโอเคไหมถ้าเปลี่ยนเรื่องจริงๆถ้า Deadpool มาเป็นศาสดามาเวลจริงๆตรงนี้อยู่ที่อนาคตครับผมก็บอกไม่ได้แต่ผมก็เอาใจช่วยกันแล้วกัน รวมๆ happy ฮะรวมๆภาพรวมผม happy โอ้โหไม่ happy ได้ยังไงอะแค่เห็นวูล์ฟเวอรีนกลับมาบนจอผมก็ happy แล้วเลยมีหนำซ้ำมายังมาเคียงคู่เคียงบ่าเคียงอะไรกับ Deadpool ได้เห็นฉากต่อสู้ระหว่าง Deadpool กับวูล์ฟเวอรีนมีหนำซ้ำวูล์ฟเวอรีนยังมาใส่ชุดเหมือน comic อีกแค่นี้มันก็ฟินแล้วปะ ผมเชื่อนะว่าแฟนๆอยากจะเห็นในพวกนี้แหละในหนังแล้วก็อยากจะเห็นอะไรต่างๆที่ตัวหนังปกปิดเอาไว้อยู่ก็ไปดูในหนังเอากันละกันส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะรวมๆผม happy มากหนังสนุกสุดยอดโคตรมัน ผมการันตีได้เลยว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนรับประกัน